มาครับมา มื้อนี้สิมาตำเล็บมือนางครับนะ ตำเล็บมือนางใส่แตงนะครับนะ สิมีเล็บมือนาง มีแตง มีพริกแห้ง มีบักนาว มีน้ำปลาร้าเนาะครับเนาะ แล้วก็น้ำปลาด้วยครับ น้ำตาลครับ กระเทียม แป้งนัวครับผม มะเขือเทศนะครับนะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงของเขานะครับนะ จัดไปครับ นี่เลย ครก 3,000 ปีของเขา <laughs> นะครับ อันนี้เป็นครกไม้เนาะ อันดับแรกใส่พริกลงไปครับ พริกแห้งนะครับนะ ใส่เป็นพริกแห้ง รสซี้ดซ้าด เพิ่มสีสันพร้อมนะครับนะ นี่ใส่ครบอายุ ใส่ครบอายุเลย มันต่อไป ต่อไปครับ ตามด้วยกระเทียมครับผม จัดไป กระเทียม ตำให้มันแหลกครับ ละเอียดยิบ นี่ ไวเหมือนโกหกครับผม <laughs> จัดไปครับ ตามด้วยมะเขือเทศ เขือๆ นะครับ แป้งนัวครับ ลงไป เฮาตวงไว้แล้ว เฮาใส่เบิดเลย โยนใส่ โยนใส่เลย มันต่อไป ตามด้วยน้ำตาลครับ น้ำตาล นี่ ใส่บักนาวลงไปครับ แบบนี้เลย บ่ต้องบีบ จวด นั่นละ ต่อไปครับ น้ำปลาครับ ตวงไว้เรียบร้อยครับผม นี่ จวกลงไปโลด ต่อไปครับ น้ำปลาร้านัวๆ จากอีสานบ้านเฮา ใส่ไปจักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ นะครับนะ เราสิมายั่วให้เข้ากันครับ บาดนี้ ยั่ว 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 นี่แหละ รับรองว่าเด็ดครับผม นี่ เป็นได ถือว่าบ่ต้องซิมเลย <laughs> บ่ต้องซิมเลยนะ อันนี้ใส่แตงครับ แตงเฮาสิหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ เฮาบ่ได้สับละเอียดนะครับนะ เฮาสิหั่นเป็นชิ้นคือจั่งบ่ได้เฮ็ดคือจั่งตอนบักหุ่งนะ นี่ โอ้ สีสันบ่ต้องพูดถึงครับ รับรองว่าทั้งแซ่บทั้งแสบก็แล้วกัน ต่อไปครับ นี่ เล็บมือนางใหญ่ๆ เด้งๆ เบิ่งโลด แบบอวบๆ เลยมันเถาะไป นี่ อวบๆ เด้งๆ ครับผม จัดไปครับ นี่ รับรองว่าถึงพริกถึงขิง นี่ จวกลงไปโลด เต็มครกพอดีบาดนี่ เอา จัดไป ยั่วให้มันเข้ากันครับ นี่เบิ่งสีสันโลด โอ้โห แค่นี้ก็น้ำลายแตกแล้วมันเถาะไป เรื่องรสชาติบ่ต้องพูดถึงครับ เข้มข้นจัดจ้านแน่นอน นี่รับประกันได้เลยครับ หมุนหมุนหมุนสากครับ ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะ ยั่วเรียบร้อยแล้ว ไวเหมือนโกหก จัดไป ตักขึ้นมาเบิ่ง โอ้โห เด้งๆ เลยครับ นี่ สวยงามครับผม สีสันเป็นตาแซ่บ จวด